Habaland, then the class and all Haberland Harborland Play and find it's all done in Harborland. เราไปดูกันเลยวันนี้น้องลีน่ามาทำอะไรคะวันนี้วันนี้เป็นพรีเซนเตอร์เดียวเลยโอ้ยน้องน้องนี่น้าแต่งชุดอะไรคะเนี่ยอินเดียแดงอินเดียแดงเหรอทำไมน้องนีน่าแต่งเป็นอินเดียแดงอ่ะคะเพราะว่าตีมของฮาร์เบอร์แลนด์เป็นอินเดียแดงอ๋ออินเดียแดงวันนี้ก็เลยต้องแต่งเป็นอินเดียแดงแล้วแล้ววันนี้น้องนีน่าเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะอ่านีน่าพร้อมไหมพร้อมสำหรับการเล่นฮาร์เบอร์แลนด์วันนี้นะคะ วันนี้เรามีเราเรามียูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะคะอ่ะน้องมังกรชนองมังกรค่ะอ่ะมังกรทีวีนะคะก็มีช่องช่องมังกรทีวีใช่ไหมคะใช่ครับอ่าของลีน่าชื่อช่องว่าอะไรคะลีน่าเมลานีลีน่าเมลานีอ่ะวันนี้เราจะมาอ่ะถ่ายวิดีโอร่วมกันเนอะลงช่องร่วมกันใช่ไหมน้องมังกรตื่นเต้นไหมเต้นมากๆตื่นเต้นอะไรบ้างเต้นจะได้เล่นได้เล่นใช่ไหมโอเคจะเล่นอะไรก่อน เล่นเล่นเล่นอะไรเล่นภูเขาเล่นอะไรเล่นสาว All the land. <laughs>